เอาก็ถ่ายดิน้องมาอยู่คู่กันเอาถ่ายสิไม่ไหวแล้วป้าไม่ไหวแล้วป้าร้อนเอา
เอาทางไหนเล่า ทีมเอ็ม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 
ดูนิ่งๆหน่อย ดูนิ่งๆหน่อย
โอ้ย โอ้ย พี่ใจจะวายลูก
น้ำน้ำอ่ะน้ำเซลฟี่มามาทางนี้หน่อย เอา
เอ็มด้วยเอ็มด้วย
โนไม่ใช่ ตอนนี้ฉันมั่วหมดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Aim Nam ก็ได้ อันนี้คือตกลง อันนี้เลิกแล้วเหรอ เออ หนูก็งง ทำไมไม่ให้เรานั่งข้างในเหมือนเดิมล่ะ
นี่เหมือนเรามาเยี่ยมอ่ะ ยื่นอาหารเยี่ยมยื่นอาหารให้
กินแครอทโอ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บ
ถ่าย MV ยัง ยังไม่ถ่ายพระเอกหล่อไหม
กินน้อยๆหน่อยดิ เอ็มชอบ แต่ไม่มีพุงแต่เรา
แต่ทำไมนั่ง แต่ทำไมนั่งต้องเอาผ้าปิดด้วยอ่ะ
ไม่ใช่คือนะไม่ไม่น้ำแค่นั่งยืดตัวจะไม่มีจริง ๆ มีมี ไม่มี มัน
เฮ้ยมันเป็นธรรมดาปะวะ
จริง เฮ้ยไม่หลอกไม่หลอกไม่หลอก
ไม่ได้เรียกพุงเขาเรียกส่วนเกินนิดหน่อย
แต่จริงๆมันแดง.